สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาต่อด้วยลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะลาวพัฒนาวันจันทร์วันที่ 18 นะครับ ใช่ไหม18 พฤศจิกา เดี๋ยวดูสถิติ งวดที่แล้วก่อนเนาะ ดูสถิติงวดก่อน ว่าเข้าอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับของงวดที่แล้วเข้าอะไรบ้าง สูตรที่ 1 หลุดเด้อสูตรที่ 1 หลุด สูตรที่ 2 มา 2 ตัวนะครับ เลข 3 กับเลข 5สูตรที่ 3 มันออก 5136 เนาะ นี่มาหมดเลยสูตรที่ 3 มา 2 ตัวไม่ใช่มาหมดมา 2 ตัว มา 5 กับ 6 ส่วนสูตรโปรแกรมมุมขวาบนนะครับ สูตรโปรแกรม มาเลข 3 กับเลข 5นี่สูตรโปรแกรมมาเลข 3 กับเลข 5 แล้ววิ่งรูดบอกให้วิ่งรูดเลข 5 ได้วิ่งรูด 1 ตัว นี่ตัวที่ผมเน้น 50 มันไปออก 51 สรุปแล้วคนหมุนไม่แม่นนะครับคนหมุนไม่แม่น สูตรเราแม่นแม่นเนาะแต่คนหมุนไม่แม่น ทีนี้ผมจะตัดสูตรที่ 1 ออกเลยผมจะตัดสูตรที่ 1 ทิ้งนะครับ จะเก็บไว้เฉพาะสูตรที่ 2 กับสูตรที่ 3 นะครับ เดี๋ยวจะบอกตัววิ่งรูดนะครับ มันเดิน 7 งวดติดแล้วไม่หลุดนะครับ งวดที่แล้วก็ไม่แน่ใจก็เลยไม่กล้าบอกนะครับ สรุปมันมาจริงๆนะครับ มันอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวบอกเด้อเดี๋ยวบอก มันอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวจำสูตรไว้ก่อน อร่อยทุกคำจำสูตรไม่ได้ สูตรที่ 2 สูตรที่ 2 3,000 3,000 กับหน่วย สูตรที่ 3 2,000 อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะเอานี้ลงก่อนเด้อ เอานี้ลงก่อน ผมเอานี้ขึ้นนะครับ สอนคิดสูตรลาวพัฒนา 18 พฤศจิกายน 67 นะครับ ลาวพัฒนานะครับ เรามาคิดสูตรกันต่อนะครับ อย่าลืมไปชม YouTube ด้วยเด้อแนวทางทาง YouTube ช่องที่ 1 สุดเดช Channel ช่องที่ 2 คณิตศาสตร์ไทยบ้าน อันนี้คือผลรางวัลงวดที่แล้วนะครับ 89 5136 เกือบแตก 4 ตัวผมให้ 5026 มันออก 5136 ทีนี้เรามาคิดกันต่อนะครับ ผมจะใช้แค่ 2 สูตรนี้เท่านั้นนะครับ 2 สูตรเก่าที่บอกเมื่อกี้นะครับ ขยับลงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสูตรโปรแกรมจะเทียบสูตรโปรแกรมผมทำเตรียมไว้แล้วนะครับ จะมีอยู่ 2 ใบ ใบหนึ่ง 1,000 สูตร ใบที่ 2 30,000 กว่าสูตร มาดูกัน แล้วมาดูกันว่าเลขมันจะชนอะไรนะครับ เรามาคิดสูตรนี้ก่อนเนาะ สูตรที่ 1 บอกว่าอะไรนะครับ 3,000 กับ 1 หน่วยใช่ไหม เดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกศรก่อน ไว้ชี้ให้ดูนะครับ 3,000 กับ 1 หน่วย 3,000 หลักพันก็คือเลข 5 หลักพันคือเลข 5 นะครับ นี่เด้อหลักพันคือเลข 5 <coughs> นี่นะครับ 3,000 นะครับ 3,000 นะครับ พันคือเลข 5มีลูกศร 3 อันเด้อ 3,000 แล้วก็ 1 หน่วย นี่นะครับ 1 หน่วย ทีนี้มาคิดนะครับ 3,000 ก็คือ 5 5 บวก 5 บวก 5 บวกหน่วย โอ้ แท่นมัน โยก บวก 6 ใช่ไหม 5 35 ตกเลข 5 หลักหน่วย 5 บวก 6 เป็น 1 ใช่ไหมวะ เดี๋ยวเปิดไอ้นี่ดูก่อนอันเก่า ใช่ โอ้มันมีบวก 7 ด้วยถึงว่าทำไมมันไม่ครบ มีบวก 7 คงที่นะครับ บวก 7 คงที่ ถึงว่าทำไมมันได้ 1 เลขคงที่เปลี่ยนเป็นแซง เอาใหม่เอาใหม่ 5 35 นะครับ 5 บวก 6 เป็น 1 ก็ 11 นั่นแหละ เอาดักหน่วยเลข 1 บวก 7 คงที่บวกทุกครั้งนะครับ เลขคงที่คือเลข 7 ก็ได้ 8 เดินหน้านะครับ 9 0 เดินหน้าให้ครบ 3 ตัวนะครับ เป็น 8 9 0 นะครับ ทีนี้เลขวิ่งเลขรูด 7 งวด มาครบ เดี๋ยวบอกไปสูตรที่ 2 ก่อน ต้องมีลีลานิดนึงคนจะได้ดูนานๆ สูตรที่2 สูตรที่2 2,000นะครับสูตรที่2 2,000สูตรที่2 2,000นะครับ แบบนี้นะครับ โอ้ไม่ใช่มันต้องเฉียงเนาะ ต้องเฉียง สูตรที่2 2,000นี่นะครับ 2,000 มันต้องเฉียง นี่นะครับ ชี้ไปเลยตัวเดียว 2,000 มีตัวบวกไหม มีบวกคงที่เลข2นะครับ 2,000 ก็คือ5บวก5บวกเลขคงที่เลข2นะครับ ใช้แค่2สูตรจับกันก็พองวดที่แล้วก็ เข้าเกือบหมด5บวก5เท่ากับ10ตกเลข0นะครับเหลือเลข2อยู่ตัวเดียวนะครับ ก็เดินหน้าไป3 4นะครับ ทีนี้ไปดูอันเก่านะครับ ดูอันเก่า อันเก่าก็ปนกันเลยทีนี้ อันเก่าอันเก่า สูตรที่2เข้าเลข3กับเลข5สูตรที่3เข้าเลข5กับเลข6ทีนี้2สูตรมันชนกัน4กับ5ก็เลยให้วิ่งรูด4กับ5ก็เข้าเลข5อยู่จับ50ออก51ถ้าเอา2สูตรมาจับกันก็ได้36อยู่นี่ไหมสูตรที่2กับสูตรที่3ถ้าจับกันจะได้36ผมก็เลย ทิ้งสูตรที่1สูตรที่1มัน8 9 0มันหลุด สูตรเก่าๆมันหลุดนะครับ สูตรที่2กับสูตรที่3เพิ่งใช้งวดเดียว ปิด เดี๋ยวสูตรที่1 8 9 0สูตรที่2 2 3 4จับตรงกับบนล่างโลดทีนี้เลขวิ่งรูด เลขวิ่งรูด คือเลข8นะครับ มันเดินมาแล้ว7งวด ไม่บนก็ล่าง งวดที่แล้วเลข3จำได้ไหมสูตรที่2มันเด่น3 4 5ตัวแรกมันเลข3งวดวันที่18นี้มันเด่นเลข8นี่นะครับ มันเดินมาแล้ว7งวดนะครับถ้าวันจันทร์วันที่18เลข8มาอีกก็จะเป็นงวดที่8จะเดินเป็นงวดที่8ถ้าเลข8มานะ ก็ให้วิ่งรูดเลข8นะครับ อันนี้ว่าไปตามสูตรเด้อไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ว่าไปตามสูตร วิ่งรูด รูด รูดบนล่าง รูดบนล่าง 8 จับคู่ ทีละตัวเลย 8 9 8 0 8 2 8 3 8 4 เอาแค่นี้พอ จับเยอะไปก็ใช้ทุนเยอะ แล้วก็ไม่ถูกอีก ใช่ไหม ใครๆก็อยากได้น้อยชุดนะครับ น้อยชุดแล้วก็ต้องถูกด้วย ทีนี้โจทย์ยากเลยทีนี้ นี่ สูตรแรกเด้อ สูตรแรกเด้อนี่ พันบวกพันบวกพันบวกหน่วยบวก7คงที่นะครับ เอาตัวแรกนะครับ เป็นตัวรูด เพราะว่ามันเดินมาแล้ว7งวด งวดนี้ถ้าเดินต่อเป็นงวดที่8ผมก็เลยตั้งวิ่งรูดเลข8นะครับ เพราะหวังว่า นะครับ อยากให้มันมานะครับ ก็จับทุกตัวเลยเลขที่ต่างจากเลข8ก็คือ ก็8 9 8 0 8 2 8 3 8 4นี่แหละ ให้เน้น84นะครับ ให้เน้น84ทั้ง5คู่นี้ตรงกลับบนล่างเด้อนี่ ทั้ง5คู่ตรงกลับบนล่าง ให้เน้น84งวดที่แล้วผมเน้น50ดอก51งวดหน้าจอก็ได้เนาะเน้น84เพราะว่ามันชนสูตรที่จะลงในช่อง YouTube สุดเด็ด Channel มันชน84อยู่ ชนคู่84มันเด่นสุด ก็เลยเน้นให้84ลองพิจารณาดูเด้อ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ หากชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นก็ได้เห็นด้วย สำหรับ คลิปนี้ สวัสดีครับ